สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ ที วี สองศูนย์หก นะครับเอ่อ volume ยี่สิบห้า นะล็อตญี่ปุ่นนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ของเราด้วยนะครับ นี่ฮะลายนี้ก็จะมี แปด กล่องต่อเซตนะครับ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ตัวกล่องที่เรามารีวิวเป็น สองศูนย์หก ตัวนี้นะครับผม อ่ะ โอเค มาดูตัวโมเดลครับ โมเดลนี่ผมได้มาแล้วนะครับ มีเป็นมือสองนะ ผมได้มา <laughs> นามิ นามิชุดเล็กไปหน่อยนะครับผม นี่นามิตัวปลอมนะ อ่า ตัวนี้จะมี หนึ่ง สอง สาม สาม ชิ้นเท่านั้นครับ โมเดลกล่องนี้นะ ก็มาดูหน้าตาของนามิตัวปลอมนะ เน้นว่าตัวปลอมนะครับ ก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ตั้งใจให้ดูไม่เหมือนนามินั่นเองนะครับ แล้วก็มีรอยสักด้วยนะนี่ แต่ดูชุดจะค่อนข้างที่จะเล็กไปหน่อยนะ <laughs> นี่นะครับ นี่ ตาปั๊ม ตาปั๊มจะอยู่ที่ผมนะครับ นี่ แบบนี้นะฮะ โอเค รายละเอียดไม่มีอะไรครับ ตัวนี้ตัวปลอมนะ มาดูที่เสากันบ้างครับ ยี่สิบห้า เอช นะครับ แล้วก็ฐานจะเป็นแบบนี้ นี่ ยี่สิบห้า เอช สองพันสิบเอ็ด เฉย แต่นี่ สองพันสิบสอง สร้างงั้น <laughs> โอเคครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับนามิตัวปลอมนะ เอ่อ รายละเอียดก็ไม่ได้มีอะไรมากนะสำหรับตัวนี้ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นนามิตัวปลอม ถามว่าใครควรเก็บนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่นักสะสมที่เก็บมัน เอ่อ กลุ่มหมวกฟางตัวปลอมนั่นเองครับ ก็จะมีให้เก็บครบเลย ก็แปลกดีสวยน่ารักดีครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูเต็มๆกันดีกว่าว่าจัดไปแล้วจะเป็นยังไงครับ ไปครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องจัดถอยด้วยฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ